อย่าได้เปิดเผยตัวตน รอสัญญาณก่อนแล้วค่อยทำการเคลื่อนไหว รับทราบ เทศกาลที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ คนของสำนักเทนริวกลับผูกขาดแต่เพียงผู้เดียวซะได้ เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมนะ แต่ว่านะ มากันแค่นี้จะไหวเหรอ
ออกไปกับพวกเราซะ ท่านทูตต้องการร่วมมือกับสำนักยาชิโร่ด้วยกันหรือเปล่า
ช่างเป็นข้อเสนอที่จริงใจซะเหลือเกินนะ เจ้าพวกฟาตุยควรจะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับข้าให้มากกว่านี้นะ แต่เกรงว่า พวกเจ้าน่ะ จะต้องหนีให้รอดจากตรงนี้ก่อนแล้วนะ ฮะ ฮะ ฮึด ชะ คมดาบพิรุณเงาชะ ฮะ ฮะฮะ ฮะชะชะฮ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 ะ
เจ้าประเมินค่าต่ำเกินไปแล้ว
ถ้าการลอบฆ่ามันง่ายขนาดนั้นแล้วก็ พวกสำนักต่างๆที่หวังตำแหน่งของข้าก็คงไม่ต้องลำบากขนาดนั้นแล้ว Kamisato Ayato ซุยยู ชา ฮึดชา นายท่าน พวกเราล้มเหลวในการปกป้องท่าน <laughs> ข้าไม่จำเป็นต้องใช้ชูมัตสึบันในเรื่องเล็กน้อยแบบนี้หรอกนะ เอ๊ะ เรื่องเล็กน้อยเหรอ เอาล่ะ สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างราบรื่นดีครับ กองทัพต่อต้านได้ซ่อนอยู่ใกล้เทนชูคาคุแล้ว ขออภัยด้วยครับนายท่าน แต่ว่าการที่นายท่านเสี่ยงขนาดนี้ มันดูไม่ใช่การต่อสู้ของนายท่านเลย ก็ถือซะว่าเป็นการช่วยเหลือน้องสาวที่น่ารัก เล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะ